พี่น้องเอ้ย คนเฮานี่พ้อหน้ากันแล้วก็อย่าฟ้าวด่วนตัดสินกันไวหลาย ว่าผู้นั้นสิเป็นจั่งซั้นผู้นี้สิเป็นจั่งซี้ ดั่งคำสุภาษิตคำโบราณเพิ่นกล่าวขานไว้ว่า เอ่อ อิหยังวะ เอาเอาไหมพี่น้องเอาไหมพี่น้อง อืม อืมเอาไหมเนาะเอาไหมเนาะ ดังคำโบราณเพิ่นกล่าวขานไว้ว่า อัน โอ้ยจะเป็นอีหยังดอกหางเอ้ยอย่ามันลืมไว้ อืม หยังวะ เออเออคือได้แล้วคือได้แล้ว ดังคำโบราณเพิ่นกล่าวขานไว้ว่า เออ อืม โอ้ยจะหาอีหยังเราจะมาลืมไว้ค่ะดอก อีหยังก็ซ้ำมันดอกพี่น้องเอ้ย คลิปนี้จำบ่ได้แล้ว รออันเบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเอาแค่นี้แหละพี่น้องสวัสดีค่ะ